เปิดร้านแล้วพี่น้อง สี่แยกบ้านเราครับผม ตาหน่อยย่างปิ้งไก่ขึ้นไว้ ก็ขายไปเรื่อยๆ ครับผม
หน่วยหนึ่งว่าสิมา
เดี๋ยวตาหน่อยพาไปเบิ่งอีปู
ย่างออกมาเลย
เบิ่งอีปู เบิ่งอีปู
อ่อนมันก็เหนียวแหม
นี่หัวยิงไข่ นี่อีปู ว้าว อีปู อีปูก้น
สี่ขา
อีปูสี่ขานี่ เปิดบ่ได้ครับ เปิดมันสิแล่นหนี อีปูก้น แตงไทย พาให้มึงครับ
โอ้ย จักคือจัง
หอม หอมมาก
เอาบ่แม่นว่าเอาซื้อ
นี่
เอาในมากิน
มันปาดมันถือสี่ บัดเฮ็ดเห็นปาดมันถือสี่เนี่ย
เนี่ยเขียวเขียว เหนียว
บวช
ละห้าเด้อ ชิ้นละห้าเด้อ
บวช มะเขือก็มี ผู้เฒ่าบ่ทันมาครับผม อันนี้ผักขี้เหล็ก
เออ
อันนี้
โอ้ย ว่าบาปเนาะ
โอ้ ผักดังขม ผักดังขม อีปู ปูก้นครับผม สุดยอด
เอาเมื่อนั้นบอก เอาที่นั่นบอก เอานี่ก็ยัง
คุณแม่ๆ มาตั้งร้านแล้ว
นี่ก็ยัง
อร่อยมาก ย่างไก่ไส้กรอกกินกับข้าวก็มีมื้อนี้ ไก่ย่างหอมๆ ย่างขึ้นไป เดี๋ยวมันบ่ทันครับผม เออ ข้าวนาปัง ข้าวนาปัง บรรยากาศครับผม คุณแม่ แม่ทยอยมาตั้งร้านครับ แค่ว่ามาจากล้างแผลแล้วเพิ่นก็จะไปยัดไส้กรอก เพื่อสิทำบุญให้ ทำบุญมื้ออื่นครับผม แจกมื้ออื่น ตาหน่อยก็ทำหน้าที่ผู้เดียววันนี้ มาย่างไก่ขึ้นไว้แล้ว อุ่นไว้ร้อนๆ ครับผม ก็มีทั้งตูดและหนังครับ มันสะท้อนแสงเนาะพี่น้อง ย่างไฟอ่อนๆ หอมๆ โอเคครับ ไปก่อนครับ บรรยากาศตั้งตลาดนัดกำลังเริ่มขึ้นครับ